สวัสดีครับมิตรรัก นะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการ ดาวน์โหลด ภาพจาก Google นะครับ ซึ่งวิธีการเดิมๆคือเออหมายถึงว่าการดาวน์โหลดภาพจาก Google มาไว้ในโทรศัพท์ของเรานะครับ วิธีการเดิมๆทุกท่านก็คงรู้จักนะครับ นั่นก็คือการเข้าไปที่ Google ไปหาภาพแล้วก็ เจอภาพแล้วก็ใช้ สอง นิ้วแตะที่หน้าจอ แตะค้างไว้ มันก็จะขึ้นเมนูดาวน์โหลด แล้วเราก็เลือกดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ นั่นเป็นวิธีการเดิมๆ วันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่วิธีการเดิมๆ แต่เพียงแต่ว่า ภาพที่ติดลิขสิทธิ์นะฮะ พูดกันตรงๆว่าภาพที่ติดลิขสิทธิ์เราไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดวิธีการนั้นได้อีกแล้วนะครับ จึงต้องใช้วิธีการใหม่ แต่ก็ขอให้ใช้กันอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะมันติดลิขสิทธิ์ เอาเลยครับ ไม่ให้กันไม่ให้เป็นการเสียเวลาทุกท่านเข้าไปที่ Google เลยครับ เข้าไปที่ Google ของท่านเลือกภาพของท่าน ขึ้นมาเลยครับ ภาพผมนั้นได้เตรียมไว้แล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่ ผมจะเข้าตรงนี้ครับ นะฮะ รอสักครู่ คือภาพนี้เนี่ย เเราใช้วิธีการเดิมไม่ได้ผลนะฮะ ลองไม่เชื่อลองดูนะฮะ กด ใช้สองนิ้วแตะค้างไว้ที่หน้าจอ นะครับ ลองดูครับ ตึ๊ด นี่ฮะ ไม่ขึ้นนะครับ แตะไปอีก แตะค้างไว้ ยังไงก็ไม่ขึ้น ลองอีกทีครับ <coughs> ไม่ขึ้นนะฮะ อ่ะ ทีนี้ทำยังไงดีไม่ขึ้น ใช้วิธีการใหม่ครับ ใช้สามนิ้วแตะไปที่หน้าจอเลยครับ แตะค้างไว้ประมาณ สามวิ สามวินาทีนะฮะ เอาเลยครับ สามนิ้วครับ นี่ เห็นไหมแล้วครับ ภาพเปลี่ยนมาละ แต่มันปิดภาพ มันปิดภาพที่เราต้องการ ที่จะดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ ข้างล่างขึ้น ขึ้น ขึ้นว่าบันทึกนะครับ ทางขวามือ แต่อย่าเพิ่งบันทึกนะครับ ทำการเปิดภาพก่อน โดยการ เอามือรูดมันลงมาเลยครับ ที่แถบสีขาวๆข้างบนนะครับ รูดมันลงมา นี่ฮะ ขึ้นไปใหม่ นะฮะ รูดมันลงมา คุณต้องการ ทั้งหมดหรือไม่ที่มีตัวหนังสือ อ่า ขี้เกียจไปตัด ก็เอาแค่นี้ก็ได้ นะครับ เอาประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอาเอามาหมดก็ได้อ่ะ เพราะเป็นการสาธิตเฉยๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แตะมุมล่างทางขวามือบันทึกนะครับ บันทึกเลยครับ นี่ เรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะไปดูนะครับว่าภาพได้มาอยู่ในคลังภาพ ได้มาอยู่ในโทรศัพท์ของเราหรือยังนะครับ ไปกันเลย ผมเข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์ครับ เข้าไปที่ภาพครับ นี่ไงฮะ ภาพที่ผมบันทึกเอาไว้ มาอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ฮะ ภาพนี้นะครับ บันทึกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คล้ายๆกับการแคปหน้าจอนะฮะ แต่อันนี้พิเศษหน่อยก็คือว่าภาพไหนที่มันสมบูรณ์อยู่แล้ว ท่านก็ใช้วิธีการโหลดอย่างที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้ ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งตัดมันนะฮะ ไม่ต้องเสียเวลาไปครอบไปตัดเหมือนแคปหน้าจอนะครับ เอาละครับ ขอบคุณมากครับ ใช้กันอย่างระมัดระวังครับ เพราะว่าอันนี้ใช้สำหรับภาพที่มันติดลิขสิทธิ์นะครับ สวัสดีครับ